ครับผมสวัสดีครับ มีคน เดี๋ยวผมต้องเข้าไปเคลียร์นะครับ ไม่ได้ครับ มีคนว่าผมขโมยเจลนะครับ ผมแค่พูดเล่นนะครับ ตอนนี้ขายผมแล้ว ผมจะฟ้องหมิ่นประมาทนะครับ <coughs> ผมจะฟ้องนะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้ามาเคลียร์ เฮ้ย <laughs> ฮะ โอ๊ย
เปิดจนมือเคล็ดเลยอ่ะ
ฮะ
รีบเปิดจน
พวกเจ้าใส่ร้ายข่อย
ใส่ร้ายหยัง FC ว่าถ้าจะมาขโมยเจล
เจ้าใส่ร้ายข่อย
แสดงว่ารอบก่อนเนี่ยมันขโมยไปรอบนึงแล้ว รอบนี้มันจะขโมยอีก
เจ้าใส่ร้ายข่อย เจ้าใส่ร้ายข่อย
มันมาแล้ว FC มันมาแล้ว
บาดนี้ให้เห็นเลยว่าเจลเสื่องไว้ไสบาดนี้
เจ้าคือใส่ร้ายข่อยจังซี่ ร้อนถึงบ้านป่ายางข่อยเลย
บ้านป่ายาง นี่นะทุกคน ปากแฟนมาเองแหละพี่น้อง
ร้อนถึงร้านบ้านป่ายางข่อยเลยครับ ต้องมาเคลียร์ครับ
จังซี่
ข่อยหันได้ลัก ข่อยหันได้ลัก
จังซี่ล่ะ เขาว่าคนฮ้อนโต คันนั่งอยู่เฮือนซื่อๆ เขาว่าหยังดอก อันนี้
บอกเจ้าใส่ร้าย คนตั้งว่าหลายพันอยู่ในหั่นน่ะ เจ้าใส่ร้ายข่อยจังซี่ ข่อยเสียหาย
ทัวร์ลงแล้ว ทัวร์ลงแน่มึง
ทัวร์ลงข่อยมื้อแลง ข่อยสิไล่มื้อแลง ทัวร์ลงข่อยแน่นอนข่อยวะ
มีหม่องไหนเสียหายกันถาม เท่ามันเสียแล้ว
เบิดแล้วติ เบิดแล้ว
เสียแล้ว จะมาเสียหายหม่องไหน สร้างว่าเด้อบาดนี้เด้อ
โอ้ย พี่น้องครับ อย่าไปเชื่อป้านะครับ ทีพีสกินนะครับ
ป้าเก็บดีๆ เก็บดีๆ เก็บดีๆ ป้าด ผมแม่นแท้
ทีพีสกินนะป้า
คนร้อนตัว
ใช้ดีจริง เจล เจล อู้ล่ะ ล้างหน้าสะอาดครับ
นี่บอก
ซักพ่อเด้อ
เออ ใช้ดีพี่ ใช้ดี
เนี่ยใช้ดีนะ
เออ เออ
อ่ะไปแล้ว แสดงว่าขโมยไปหลายหลอดแล้วเนี่ย
บ่ได้ขโมย <laughs> มันสิเบิดแล้ว ข้อยก็เลยว่าเดี๋ยวสิมาลักเอา
นั่น
เอาหลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว
เนี่ย จังซี่เลย แสดงว่าเทื่อก่อนมันก็มาลักเอาเลยนี่
บาย เทื่อก่อนบ่ได้ลัก เทื่อก่อนน่ะซื้อ เทื่อก่อนน่ะซื้อ
ป้าเรียกตำรวจเลยป้าว่าซั่น
เอา
โอ้ ตาย งานเข้าข่อยละบัดนี้
งานมาอาทิตย์นึง
ผมเชื่อป้าครับ แม่นแล้ว แม่นแล้ว สังเกตได้เลย
อย่าเพิ่งไปเชื่อป้าครับ
เพราะว่านั่งไม่อยู่นั่งไม่อยู่ติดไม่ได้เลยเนี่ย
คือ เจล เจลใช้ดีจริง แล้วผมล้างหน้าแบบแทบทุกวันนะพี่นะ
เจลเป็นไงใช้ดีใช่ไหม
แป๊บนึง
ใช้ดี ใช้ดี ใช้ดี
เอาบอกดิ บอกดิ
เจลใช้ดีจริงครับผมเนาะ
จนสารภาพแล้ว
ผมแค่คิดไว้เฉยๆ ยังไม่ได้ขโมย นี่ป้ามาหาว่าผม
ว่าดังไปเนี่ย FC
หาว่าผมขโมยนี่ คือผมเดือดร้อนนะ
ชิดมันเปิดประตูจนข้อมือเคล็ดเลย FC
รีบ รีบ รีบปิดประตู รีบปิดประตูใหญ่เลยอ่ะ
กรุงเทพเก็บปลายทางไหมคะปลายทางของป้าเก็บหนึ่งกล่องนะคะ
หนึ่งกล่อง
ถ้าอยาก เยอะหลายกล่องกว่านั้นก็จะเป็นแบบพี่อ้อมใช่ไหม
แบบพี่อ้อม
พี่อ้อมมานี่นะคะ สั่งได้หลายกล่องนะปลายทางแต่ของป้าถ้าสั่งกับป้าแค่หนึ่งกล่องเท่านั้น
เออ ไม่ใช่ป้าคือ
อืม
อย่างของบายมั่งมีอ่ะคือแบบถ้าสั่งรูทีนหนึ่งกระปุกแล้วก็ทีพีสกินหนึ่งกระปุก อันนั้นคือไม่เก็บปลายทางแต่ถ้าสั่งทีพีสกินอย่างเดียวไม่
อืม
ครับเข้าสู่ช่องโอมนะครับ
ว่าจะสั่งกี่กระปุกก็เก็บปลายทางครับ
อืม
ก็คือให้เป็นแนวทางเดียวกับของป้าไง
มนโอมนะครับ
อืมก็
เออ
ชิดมาชี้แจงนะครับว่า
เก็บปลายทางก็หนึ่งกระปุกปลายทาง
เออ
คี
อ๋อสองกระปุกก็
หนึ่งกระปุกก็ปลายทาง
นะครับชิดไม่
โอน
สองกระปุกก็
รักเจนะครับชิดมาชี้แจงนะครับ
ปลายทางเหมือนกัน
เออเออเออไหนปลายทางนั่นแหละ
เออไม่คือมันเสียค่าส่ง
อ้าว
มันเสียค่าส่ง
เอาเลยก็ส่งอยู่ปลายทางก็ค่าส่งก็เสียไม่ใช่เหรอก็ถูกแล้วไง
เออ เสีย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 
ถูกเลย
เสีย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 เก็บ
นี่ครับ
เออ
ปลายทางเบิร์ดครับ
ชิดมันมาแก้ตัวนะครับว่ามันไม่รักเจลนะครับตอนนี้ครับ
คิดเก็บทรงไม่อยู่ มันกับแมนตัวแหละ
มี FC ช่องมันโอม
ผมมันในรักป้า
คนเราเนี่ยนะนั่งไลฟ์สดอยู่ในห้องแอร์คิดดูแอร์ชิดแต่มันร้อนขนาดไหนมันวิ่งออกมา
ต้องบอกชิดบอก FC ด้วยว่าเจลมันอยู่ด้านล่างเปิดหัวเปิดท้าย
นะ ไอชิดบอกด้วย
เออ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 ป้าเดี๋ยวเออพี่ไหนๆก็อยู่แล้วพี่ทีคืออย่างมีอยู่คนหนึ่งที่เขาบอกอ่ะคือแมวดำเขาบอกว่าในกล่องไม่มี
ฮะ ไม่ใช่แม่เหมียวเหรอ
ต้องให้เขาเปิดหัวกับท้าย
แมวดำแมวดำแมวดำปากแปร
แม่ปากแปร
เออเขาบอกว่าเจลในกล่องไม่มีคือเขาบอกว่าบางกล่องก็ไม่มีไงเขาบอกว่ามันน่าจะหลุดไง
ต้องเปิดท้าย
นี่
ไม่เขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิดว่าเขาเปิดดูแล้วไม่มีทั้งหัวทั้งท้าย
เนี่ย
สร้างวาเฮ
อืม เอออันนี้ก็ว่าจะแจ้งป้าเหมือนกัน
ปกติ
เนาะ
เออมันอาจจะเป็น
มันครบนะ
หนึ่งในพัน
เอาชิด งั้นก็เอาที่ขโมยไปส่งให้แมวดำไปก่อน
<laughs> ว่าในรัก
ฮะ
ว่าในรักอยู่
เอา
เดี๋ยวรักได้ก่อน
เอาอันที่ขโมยไปก่อนเอาให้แมวดำไปก่อนเป็นลังไม่ใช่เหรอมันเต็มร่างเหรอป้าเนี่ย
โอ้
ไงเป็นร่างเลย
พี่ทีว่าไง พี่ที
ตรายเก็บปลายทางไหมคะ
อันนี้ เราหยอกกันเล่นนะครับ
เก็บก็คือต้อง ผ่านทางบายมั่งมีแล้วก็มาดีพีทนะครับที่เก็บปลายทาง
อืม ใช่
นะแต่
ของป้าก็เก็บแค่ถ้าใครสั่งหนึ่งกล่องในป้าไอเก็บปลายทางค่ะเก็บปลายทางได้หนึ่งกล่องนะคะสองกล่องป้ารับโอนค่ะ
เออก็คือถ้าเป็นของลุงกับป้าก็คือรับโอนอันนี้ที่ป้าทำที่ลุงกับป้าทำแบบนี้เพื่อว่าเปิดโอกาสให้กับ
ชิดโดน ใช่ค่ะปากแปรขโมยใช่ค่ะ
ตัวแทนครับเออเปิดโอกาสให้กับตัวแทนนะครับ
อ๋อปากแปรขโมยปากแปรขโมยปากแปรขโมยอ๋อ
โอ้ยพวกเจ้าจะสีใส่ไล่ข่อยไล่
ที่ไม่ได้ปากแปรขโมยไป
สร้างเป็น
งานมาปากแปรทั่วโลกแล้ว
<laughs> งานงานงานเขาข่อยแล้วบัดนี้
ชิดลักเจลแมวดำไปแน่เลยนั่น
งาน
โอ
เห็นไห้ม
ต้องเลยนะเนี่ย
FC ก็ว่าไป
อย่าแก้โตอย่าแก้โตสั่นเขาบอก
นี่ครับชิดมาชี้แจงนะครับว่าชิดไม่เอาไปนะครับ
ชิดไม่ได้เอาไป
คน สังเกตได้อย่างเดียวคือถ้าคนไม่ร้อนตัวเขาไม่วิ่งข้ามมาขนาดนี้นะอันนี้วิ่งกัน
FC ดูสิมือเคล็ดเลยไปรุมด่าชิดเร็ว
ทะลุทะลวงหมดเลย
โอ้
<laughs> เมื่อกี้ เพิ่นปิดประตูผมกำลังดึงออกพอดี
อันนี้เราหยอกกันเล่นนะครับ FC ไม่มีอะไรมากครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ FC ช่องมนโอม
บอกป้า ของป่า ของป้า
เออ
ไฟละหายเมื่อกี้นี่ใส่คู่ปรับแอซิดแน่เลย
ไผไป
ฮะ
ผู้ใด
ไปแล้วเมื่อกี้นี่
ไปแล้วบ่
แมน
กูเฝ้าไปไหมแต่
เอาหายบอกว่า โอ้กล้องพีที่กลับกล้องมาดังเฟียบเลย
อ่าทำไม
โอ้ กล้องเพิ่นแบบว่านะมีเสียงไอ้นั่นด้วย อยากให้แมวดำมาหาแอดชิดอยากให้แมวดำมาหาอ๋อแอดชิดไม่อยากให้แมวดำมาหาอยากให้แมวเหมียวมาหาอ๋อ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 เข้าใจเข้าใจเพราะแอดชิดชอบกินแมว
คิดโดนเล่นแล้ว
เรียกตำรวจ
กลายเป็นผู้บ่าวกินแมว กลายเป็นผู้บ่าวกินแมว
ต่อไปนะคะป้าจะต้องนั้นแหละอ๋อคุณชนทิพา ใส่คู่ปรับแอดชิดจริงๆด้วย ชนทิพานะคะ
เจ้าเปลี่ยนเป็นปากแปรไปชนทิพา
ยังดอก เพราะว่าแอดชิดกลายเป็นคนกันขี้ลากไปแล้ว ชนทิพาเลยว่า ฉันไม่เปลี่ยนใจหรอกฉันเป็นชนทิพาเหมือนเดิมอาจารย์เดี๋ยวอ่อนแอดชิดสิพาสมุนปากแปรมาหาลักเจลป้า มันกำลังร่วมแก่งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมฟ้องนะ ผมฟ้องนะ พี่หลวงมาไกล บอกให้ผมมาขโมยเสื้อให้ พี่อิสระกับพี่หลวง บอกให้ผมมาขโมยเสื้อให้
เอาไม่ได้เหรอ
บอกให้ผมมาขโมยให้ได้แล้ว
เอ้า
อยากได้อีกเขาบอก
เอ้าทำไม
อันนี้บอกพี่อิสระยังอยู่ไหมพี่อิสระบอกพี่อิสระกับพี่หลวงมาไกลให้ผมมาขโมยเสื้อให้ครับ
อันนี้
ตำรวจเลยนะ
อันนี้ตำรวจเลยใช่ไหม
ตำรวจเลย
ตามมาไกล
คือชอบเสื้อ
คนอย่างนี้
คือพี่ดาบเขาบอกว่าเสื้อสวยมากชอบ เออ
เหรอ
เออ แล้วพี่อิสระอีกคนนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าทำไมแนะนำให้เขามาขโมยเนี่ย มาซื้อๆกับหายุจะสมาลาโถวิเป็นดาบเป็นดาบเป็นดาบ
พี่หลวงอยู่เพราะพี่อิสระต้องรับผิดชอบนะ อันนี้ผมฟ้องป้า
อิสระบอกว่ายังไม่ได้พูดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้
ย้อนไปดูข้อความเลยอ๋อพี่อิสระยังไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
อ๋อ 2XL
อ๋อ
อ๋อ
อิสระฝากบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุลาพี่อิสระ
อย่าออกตัวแรงอย่าออกตัวแรง เป็นดาบอยู่อย่าออกตัวแรง
พี่อิสระเดี๋ยวมาวันที่23ตุลา
พี่สันตุลาอ๋อ
บันดาลบันดาลเออเดี๋ยวบอกพี่อิสระด้วยว่าเดี๋ยวเอาไปให้ว่าไม่ต้องขโมยว่าไง
ได้เวลาแล้วเหรอ
FC แบตจะหมดนะครับเดี๋ยว
แบตจะหมด
เดี๋ยวเราดูหลังบ้านกันนะ FC นะครับท่านใด
แอชิดบอกเวลาพรุ่งนี้เนี่ยแจกค่าคอมก่อนที่จะพาลุงไปธุระ
อ๋อแจกค่าคอมบ่
ป้าส่งให้เจ๊สี
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
บอกที